สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ ความตายคือการหลับสนิทแล้วตื่นขึ้นมาพบความสุขนิรันดร์ในสวรรคสถานของพระเจ้า ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์และได้ต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาปแล้ว ได้อาศัยอยู่ในพระคริสต์แล้ว อย่าได้วิตกถึงความตายในพระคริสต์ อย่าได้สับสนว่าล่วงหลับแล้ววิญญาณจะไปอยู่ที่ไหน อย่าได้กลัวความตายในพระคริสต์ เพราะพระองค์เตรียมร่างกายใหม่ไว้ให้แล้ว อย่าได้ยึดติดกับโลกนี้ เพราะบ้านแท้จริงของเราอยู่ในสวรรค์ของพระเจ้านิรันดร์ เมื่อคริสเตียนเสียชีวิต พวกเขาจะไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ ในฐานะลูกของพระองค์ทันที ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่แปดได้บอกว่า เรามีความมั่นใจและปรารถนาที่จะออกจากร่างกายนี้ และไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากนี้พระเยซูยังบอกกับโจรที่ถูกตรึงกางเขนข้างพระองค์ว่า ในพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ สี่สิบสาม วันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในสวรรค์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้เชื่อจะไปอยู่กับพระเจ้าในทันทีหลังจากเสียชีวิต วิญญาณออกจากร่าง เราคริสเตียนผู้เชื่อเมื่อตายในร่างนี้ เราไม่ได้ถูกส่งไปอยู่ในช่วงรอคอยอะไร ไม่ได้บินวนอยู่ในสนามบินสวรรค์ รอคอยการเดินทางไปสวรรค์ ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในห้องมืด ไม่ได้อยู่ในวิญญาณนิทรา เงียบสงบ รอคอยร่างกายใหม่ เราไม่ได้รอคิวเข้าสวรรค์เหมือนกับว่ากำลังรอคิวในห้องรอทันตแพทย์ เมื่อเราจากร่างนี้ เราก็มาปรากฏอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าทันที และนี่คือความจริง ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสาม เปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าถูกดึงดูดทั้งสองทาง ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะจากไป และอยู่กับพระคริสต์ซึ่งดีกว่ามาก เป็นการยืนยันอีกครั้งว่าผู้เชื่อจะไปอยู่กับพระคริสต์ทันทีหลังจากเสียชีวิต ดังนั้นคริสเตียนเราสามารถมั่นใจได้ว่าหลังจากเสียชีวิตพวกเราจะไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ และจะได้สัมผัสกับความสุขและความสงบ สุขนิรันดร์ในพระองค์ทันที พระเจ้าอวยพรครับ